มีอาจารย์คนหนึ่งนะ สอนไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ ปกติอาจารย์ ทั่วไปก็ จะบรรยายหน้าชั้น นะบางทีก็หันหลังให้กับชั้นแล้วก็เขียนใส่กระดาน แต่อาจารย์คนนี้นี่ มีวิธีสอนที่แตกต่างจากคนอื่น เช้าวันหนึ่งก็ ถือแก้วนะ แก้วน้ำ แล้วก็มีน้ำอยู่ เกือบเต็มนะ ชูให้นักศึกษาดูแล้วก็ถามว่าเนี่ย น้ำในแก้วเนี่ย มันหนัก มันมีปริมาณเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ คนหนึ่งก็บอก100 กรัม อีกคนหนึ่งก็บอก200 กรัม อีกคนก็บอก400 กรัมนะ พอฟังคำตอบเสร็จอาจารย์ก็บอกว่า จริงๆแล้วน้ำหนักเนี่ย มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอก สิ่งสำคัญกว่าคือว่า เราถือแก้วเนี่ย นานแค่ไหน อย่าง แก้วใบเนี่ยนะถ้าถือไว้สักนาทีนึงเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรสบาย แต่ถ้าถือไว้ชั่วโมงหนึ่งนะ มันก็จะ ปวดเมื่อย และถ้าถือไว้ทั้งวันเลยนะ แขนนี่ก็จะชา เดี้ยงไปเลยนะ ที่ ขยับอะไรไม่ได้เลย น้ำหนักของแก้วนี่มันก็เท่าเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่าเราถือมัน นานๆ เสร็จแล้วอาจารย์ก็เล่าต่อไปว่าเนี่ย ปัญหาหรือ สิ่งที่เราวิตก กังวลนะก็เหมือนกันนะ ถ้าเรานึกถึงมันสัก ประเดี๋ยวประดาวเนี่ย ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเรานึกถึงมาสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะ ก็จะ เป็นทุกข์ละ และถ้าเรา นึกถึงมันทั้งวันเลยนะ เราก็จะแย่เลย นะทำอะไรไม่ได้เลย หมดสภาพนะ เพราะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยนะ ไม่ว่าจะถืออะไรก็ตามเนี่ยนะ ต้องรู้จักวางบ้าง ปัญหาหรือสิ่งที่เราวิตกกังวล เราจะครุ่นคิดถึงมันบ้างนะ มันก็ไม่เป็นไร นะแต่ถ้าเราครุ่นคิดถึงมันหรือแบกมันไว้ตลอดนี่ เราก็จะแย่เลย ไม่ว่าปัญหานั้นเนี่ยมันจะ เล็กน้อยแค่ไหน แต่ถ้าแบก หรือว่าถ้าไปครุ่นคิดกับมัน อยู่ตลอดนี่ มันก็กลายเป็น ปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้ อาจารย์ก็ให้ข้อคิดกับนักศึกษานะที่น่าสนใจนะ สิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่ถ้าเราไปหมกมุ่นครุ่นคิดกับมันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ อย่าง วัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยนะ เวลาพบว่าตัวเองมีสิวเนี่ย ทั้งที่นี่มีสิวไม่กี่เม็ดนะบนใบหน้าเนี่ย แต่ถ้าไปหมกมุ่นครุ่นคิดกับมัน เป็นชั่วโมงชั่วโมง กินข้าวก็คิด ไปเรียนหนังสือก็คิด ดูกับเพื่อน ก็นึกถึงมัน อาบน้ำก็นึกถึงมัน มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขึ้นมาทันทีเลย แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเคย สอบถามความเห็นนะของวัยรุ่นเนี่ย ไม่ใช่ในเมืองไทยนะในเมืองนอกเนี่ย หลายคนบอกเลยนะว่าเนี่ย การมีสิวเนี่ยมันเป็นวิกฤตของชีวิตเลยทีเดียวนะ โอ้มันสร้างความทุกข์มหันต์เลย อาจจะทุกข์ยิ่งกว่าคนที่พบว่าตัวเองเป็นมะเร็งซะอีกนะ คนที่พบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะแต่ว่า ทำใจได้เนี่ย อาจจะทุกข์น้อยกว่าคนที่เป็นสิว หรือมีสิวไม่กี่เม็ดแต่ว่าหมกมุ่นครุ่นคิดกับมันทั้งวัน จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ในทางเดียวกันนะ คนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย แล้วก็ตั้งใจอยากให้ใจสงบ ไม่อยากให้มันมีความคิดฟุ้งซ่าน อยากจะรู้ทันความคิดไวๆเนี่ย แต่พอพบว่าเนี่ย ใจมันชอบลอย ชอบฟุ้ง ปฏิบัติเท่าไหร่เท่าไหร่นี่มันก็ยังไม่สงบสักที ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ แต่ว่า พอ ไปมองว่ามันเป็นปัญหา แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับมัน เครียดเลยนะ บางทีนอนไม่หลับเลย บางคนนี่ถึงกับบอกว่าโอ๊ยฉัน หมดหวังแล้วเรื่องการปฏิบัติ บางคนถึงกับท้อแท้ในการมีชีวิตเลยนะเคยเจอนะพระรูปหนึ่งเนี่ย ไปตัดพ้อกับอาจารย์นะ ทำยังไงก็ไม่รู้สึกตัวสักที หรือว่าไม่รู้สึกตัวต่อเนื่อง กลุ้มใจ ที่ปฏิบัติไม่ก้าวหน้า คิดจะเลิกปฏิบัติหรือว่าสึกไปเลยเนี่ย ปัญหาเนี่ย ที่มันทำความทุกข์ให้กับเราเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นปัญหาใหญ่นะ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ทันทีนะถ้าว่าเราไป หมกมุ่นคุ้นคิดกับมันหรือแบกมันเอาไว้นานๆนะ ปัญหาเล็กเนี่ย อาจจะไม่ได้หนักหนาอะไร แต่เราชอบเพิ่มความหนักให้มัน นะ โดยการที่คุ้นคิดถึงมัน บ่อยๆไม่ปล่อยไม่วางสักที ก็เหมือนกับที่อาจารย์บอกนะว่าเนี่ย แก้วนี่นะมันก็หนักเท่าเดิม แต่ว่าถ้าถือมันไปนานๆมันก็จะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น มันเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะ ช่วยตัวเองได้นะเวลาเจอปัญหาคือว่าอย่าไปเพิ่มความหนักให้มัน ในเมื่อ เราไม่ชอบมันอยู่แล้ว แต่ทำไมเราไปเพิ่มความหนักให้มันเพิ่มความร้ายแรงให้กับมัน เพิ่มยังไงนะเพิ่มด้วยการที่ไปหมกมุ่นคุ้นคิดกับมัน แต่ถ้าเรารู้จักวางมันลงนะ ความหนักมันก็จะลดลง มันไม่ใช่แต่แก้วน้ำเดียวนะแม้ทั้งกระดาษเนี่ยกระดาษดูมันก็ไม่ค่อยหนักนะกระดาษนี่มันเบาแผ่นเดียว แต่มันจะกลายเป็นของหนักทันทีถ้าเราถือมัน ทั้งวันเลย ไอ้การถือมันนานๆนี่ก็คือการไปเพิ่มความหนักให้กับมัน จนที่บางทีถือไม่ไหวเลยนะมือสั่นเลยนะถ้าถือเป็นชั่วโมง เคล็ดลับในการที่จะทำให้ปัญหามันเบาบางคือว่า รู้จักวางมันลงมั่ง นะ ปัญหาใหญ่ถ้าเรารู้จักวางเนี่ยมันก็จะ ไม่สร้างความทุกข์ให้กับเรามาก ในทางตรงข้ามปัญหาเบาๆเล็กๆน้อยๆ ถ้าไปหมกมุ่นคุ้นคิดกับมันมากๆนี่ มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต จนกระทั่งกลายเป็นวิกฤตของชีวิตเลยทีเดียว ไอ้การที่เราถือหรือหมกมุ่นหรือการที่เราถือหรือครุ่นคิดอะไรบางอย่างก็มีประโยชน์นะ เราอาจจะถ้าเราต้องการพินิจพิจารณาแก้วน้ำหรือน้ำในแก้วเนี่ยเราก็จำเป็นต้องถือมันไว้บ้าง ใคร่ครวญมัน แต่แล้วก็ต้องรู้จักวาง ถ้าไม่วางนี่นะ มันจะทุกข์นะ แล้วปัญญาก็ไม่เกิด เราถูกฝึกมาให้รู้จักใคร่ครวญสิ่งต่างๆรวมทั้งปัญหารู้จักพินิจพิจารณา อันนี้ดีอยู่นะ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาต้องรู้จักวาง นะเพราะถ้าไม่วางแล้วนี่ มันจะเป็นการเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง ถือไปนานๆนี่มันก็เดี้ยงนะ เดี้ยงจนกระทั่งทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ได้เลยเรียกว่าเป็นอัมพาตไปเลยก็มี เพราะนั้นเนี่ยนะ สิ่งที่ พึงใส่ใจเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรา แต่อยู่ที่ว่าเราทำอะไรกับมันด้วย ถ้าเราถือถ้าเราแบกถ้าเรายึดถ้าเราครุ่นคิดกับมันมากๆนะ อันนี้เราแย่เลย อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าคือว่า เรารู้จักวาง มันบ้างไหมหรือเราจะยึดถือแบกมันตะพึดตะพือ นะ แล้วก็ไปโทษว่ามันหนักมันหนักมันหนักทั้งที่มันก็ไม่ได้หนักเลย แก้วหรือกระดาษนี่ก็ไม่ได้หนักเบาด้วยซ้ำ แต่เพราะถือมันไม่วางต่างหากนะ ความทุกข์มันจึงเกิดจากการที่เราไปถือไปแบกไว้ งั้นถ้าเราพิจารณาเนี่ย รู้จัก มองตน นะ แล้วก็ รู้ทันว่านี่เรากำลังแบกไว้แล้วพอรู้ตัว มันก็วางลงได้แต่ถ้าไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็แบก นะจนกระทั่ง เดี้ยงไปเลย นะ เอาแล้วก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ